ไปเลย อ้าว
ติด
เตรถ ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
นี่เพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าว่าเราจะเอารถทั้งหมดนี่ไปที่ไหน
ใช่
เราจะเอาไปทำอะไรคะน้องโก๊ะ
เราจะเอาไปล้างครับพี่แอม
ใช่แล้วก็จะเอาไปล้างที่บ่อนะคะเพื่อนๆ นี่น้องโก๊ะระวังระวัง
นั่งไปนั่งเดี๋ยว
เป็นลานหิน นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
อุ้ย
เลี้ยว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  ว้าว โอ้ยใจเย็นๆกระชากเครื่องเลย
กระตุก
โอ้โหเบรกครับเบรก
อย่าซิ่งครับอย่าซิ่ง
คว่ำนะอย่าคว่ำนะ ใจเย็นครับน้องโก๊ะ ไป smooth smooth
หินก้อนใหญ่ โอ้ยติด
โอ้
นึกว่าอยู่ดวงจันทร์
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
นี่เพื่อนๆรถเราก็เล่นหลายรอบเลยนะคะไม่ได้ล้างเลยนะคะเพื่อนๆตั้งแต่ไปทะเลนี่ก็ไม่ได้ล้างเลยนะคะนี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างกัน ที่บ่อเลยนี่ เอาลงไปเลยนะเพื่อนๆถอยไปเลย โอ้ my god
เยี่ยม
ครับโอ้โหถอยมาเลยเหรอ
มุกก็ไปไม่ได้อ๋อไปได้แล้ว
เมื่อกี้รถไหล โอ้แท็กเตอร์สะอาด เอาลงไปไหม เอาขึ้นมา
ตีดตีดตูดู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 ตีด วุ้นวุ้นวุ้นรถติดลม วุ้นวุ้น วุ้นวุ้น วุ้น หน้าหล่อๆหัวเปิดได้ด้วย
แมคโคร เอาสไลด์ลงไปดีกว่า
ได้เลย
โอ้ย โอ้ยไหลไหลไหล
ไปเลยจ้าเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี้
รถบดน้ำ
เฮ้ยต้องล้างห้องเครื่องด้วย โอ้ย โอเค ว้าว
เสร็จแล้ว โอ้ จอด
พี่แอมครับแท็กเตอร์หลุด
ครับ ไหน
นั่นน่ะช่างมันเถอะพี่แอมวางไว้ ส่วนอีกคันนึงพี่แอมก็ถือ พี่แอมมันจะตกไหมอ่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะโก๊ะกับแอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย